สวัสดีค่ะ น้องเต้า เอฟ ซี ทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Roblox นะคะ เรามาอยู่กันในแมปที่มีชื่อว่า Jim's Computer ซึ่งบ้านของจิมเนี่ย ยังโหลดไม่เสร็จเลยนะ ดูสิ ผนังข้างบ้าน กำแพงบ้านยังไม่มาเลยอะ แตงกวาพอตเตอร์งงเอามากๆ ซึ่งตอนนี้เรารับบทเป็นจิมนะคะ แล้วไหนล่ะ คอมพิวเตอร์ อ๋อ ต้องออกมาหน้าบ้านเหรอ มารับพัสดุ ขนส่งอะไรมาส่งเนี่ย แล้วยังไงต่อ อ๋อ นี่คือคอมพิวเตอร์เหรอ เออ ไอเราก็นึกว่ายังโหลดไม่เสร็จแล้วคอมไม่ขึ้นนะคะ ยังไงต่อ ให้ทำอะไร ทุกคนคะ ตอนนี้คือมันเป็นที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะ แล้วก็สามารถกดดูสิ่งที่อยู่บนหน้าจอได้นะคะ มีร้านค้าออนไลน์ด้วยอะ แล้วก็มีแชท เหมือนจะสามารถสั่งของออนไลน์ได้นะคะ อย่าบอกนะว่าเป็นของออนไลน์ที่เราสั่งมา อะไรเนี่ยจิม นายสั่งอะไรมาเนี่ย ลูกบอล เมื่อกี้คือลูกบอลใช่ไหม ตอนแรกมองเป็นกำไลนะคะ มา เดี๋ยวไปดูดิ หน้าบ้าน สั่งปุ๊บ ส่งปั๊บ รวดเร็วทันใจ นี่เอามาทำอะไรเนี่ย เอามาฉาบบ้าน อ้าว เกิดอะไรขึ้นกับบ้านฉัน บ้านพัง เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันสยองขวัญหรือว่าตลก อ่ะ เอาเป็นว่าสั่งให้ครบแล้วกัน ไปดูหน้าบ้านเลย คราวนี้อะไรเอ่ย หนังสติ๊ก จิม นายจะเอามายิงหัวใครเนี่ย ฉันเหนื่อย อ่า เหนื่อยซะแล้ว เล่นทั้งวัน ตอนนี้เป็นช่วงกลางคืนแล้ว จิมได้ตื่นขึ้นมา แล้วยังไงต่อ ภายในบ้านของเขาก็ยังเหตุการณ์ปกติ อ่า จิมได้เปิดตู้ออก ภายในตู้ มีอะไร ไม่มี ปึ๊บ จิมก็ได้เปิดตู้ออกอีกใบหนึ่ง ไม่เจออะไร จิมก็ได้นอนหลับต่อนะคะ เป็นวันที่สองแล้ว แล้วจิมก็ได้ตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ เอ๊ะ บ้านจิมนี่ไม่มีห้องน้ำหรอ ตื่นมาปุ๊บเขาก็เปิดคอม มีแชทขึ้นมา เด้งขึ้นมานะคะ อ่ะ จิมก็ได้ ล็อกอินเข้าไป แล้วก็ได้ส่งข้อความ คุยกับใครก็ไม่รู้ โอเค อ๋อ ให้สั่งของออนไลน์อีก เออ จิม นายจะสั่งเก่งไปไหนเนี่ย โอ้โห เอาเงินที่ไหนมาสั่ง มาแล้ว คราวนี้ อะไรเนี่ย ปืนเหรอ เฮ้ย ปืนจริงด้วย เดี๋ยวขอไปเล็งต้นไม้ เฮ้ย คนมันรวยช่วยไม่ได้ เรียบร้อย เหมือนจะเป็นเครื่องดื่มนะคะ โอ้โห เปรียบเสมือนพรีเซนเตอร์ เครื่องดื่มท่านหนึ่ง เหนื่อย โอเค เหนื่อยก็ดื่มโคลา จิม ไปนอน ไป โอเค จิมเขาเหนื่อยแล้ว เราก็เลยพาเขาเข้านอนนั่นเองนะคะ ต่อไปจะมีอะไรเกิดขึ้นล่ะ ตอนนี้เรามองไม่เห็นตัวจิม ต้องไปเปิดตู้ไหม เออ ทำไมตอนกลางคืนต้องเปิดตู้อะจิม กลัวว่าจะมีใครเข้ามาแอบซ่อนเหรอ ก็ช่วยไม่ได้นะ บ้านอยู่แบบโดดเดี่ยวมากอะ จะต้องใช้ชีวิตกี่วันเนี่ยจิม ตื่นมาปุ๊บ เปิดคอมปั๊บ ยังไงต่อ อ่ะ สั่งของออนไลน์อีกแล้วอ่ะ โอ้โห ดูแต่ละชิ้นที่นายสั่ง สั่งรวดเดียวได้ไหมอ่ะ เออ ได้ด้วย รวดเดียวเลยนะ โอเค เพิ่งรู้ว่าสั่งรวดเดียวได้ จะได้ประหยัดเวลานะ จิม นี่ทีเดียว โอ้โห ดาบ เอาดาบมาทำไมเนี่ย อันนี้ของกินน่ะนะคะ ทาโก้ อันนี้กล่องพยาบาล ฉันเหนื่อยซะแล้ว อ่ะ งั้นนายก็ไปนอน ชีวิตนายก็มีอยู่แค่นี้จิม ต่อไปนะคะ จิมก็ได้ตื่นขึ้นมา แล้วเขาก็ ทำเหมือนเดิมคือ ไปเปิดตู้ อ่าแต่ถ้าจิมเปิดตู้แล้วเจออะไรนี่คือคนที่กลัวคือเรานะคะ ไม่ใช่จิม อีกใบหนึ่ง ก็ไม่เจออะไร แล้วเขา ก็สบายใจ ใช่ไหมทำไมไม่ขึ้นว่าปลอดภัยอ่ะ อ่ะเพิ่งรู้สึกปลอดภัย โอ้โห ความรู้สึกช้ามากจิม งั้นก็ไปนอนต่อ ต่อไป สตอรี่ก็เหมือนเดิม จิมได้ตื่นขึ้นมา ไปที่หน้าคอม วันนี้มีแชทอีกแล้ว มาจากใครก็ไม่รู้ จุดๆๆ วันที่สี่ เฮ้ยทุกคน ดูที่ทีวีของจิมสิ เหมือนมันจะมีอะไรบางอย่างนะ เอ้า ดับไปแล้ว เอ๊ะ ดูท่าจะไม่ค่อยดีแล้ว แล้วจิมก็ไม่บอกว่ารู้สึกปลอดภัยด้วย เฮ้ย ที่หน้าจอคอม โอเค ตอนนี้จิมรู้สึกปลอดภัยก็จริงนะ แต่ที่หน้าจอคอม มีแชทบางอย่างขึ้นมานะคะ วันที่สี่ โอเค จิมตื่นขึ้นมา สั่งของออนไลน์เหมือนเช่นเคย โอเค เปิดไปเลยสามกล่องรวด นายนี่มันสั่งเก่งจริงๆเลย มีคนอยู่ข้างในของฉัน หมายความว่าไง เปิดตู้ ไม่มีใคร เฮ้ย มันชักจะหลอนๆเข้าไปทุกที แล้วตู้ใบนี้ล่ะ ก็ไม่มีใคร บอกแล้วว่าอย่ามาปลูกบ้านห่างไกลความเจริญแบบนี้ เอาล่ะ ตอนนี้วันที่ห้านะคะ โอ้โห ยังสั่งของอยู่อีกเหรอ อ๋อ ทุกคนวันนี้จิมเริ่มที่จะจิตตกนะ ก็เลยซื้อไม้เนี่ยมาตี ตีหน้าต่างบ้าน เออ สั่งมาตีหน้าต่างบ้านนี่เอง มีแชทมา เออ แล้วยังไงต่ออ่านไม่ทันนะทุกคน เมื่อกี้อ่านไม่ทัน เขารู้สึกว่าบ้านเขาไม่ปลอดภัย เขาก็เลยแบบตีทุกอย่างปิด ในตู้ไม่มีอะไร อ่า ใบนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ เฮ้ย ที่หน้าจอทีวี เหมือนจะแบบให้ระวัง เออ ให้ระวัง มันชักจะไม่ชอบมาพากลแล้ว อะไรอะ อะไรอะ จิม นายอย่าทำแบบนี้ นายกำลังทำอะไร มีใครเข้ามาในบ้านนายอย่างนั้นหรอ ตอนนี้จิมเขาแบบจิตตกมากนะคะ แล้วยังไงต่อ อ๋อ นี่แหละ นี่คือจุดจบที่สยองขวัญของเขานะ และเรื่องราวสตอรี่ของจิมคอมพิวเตอร์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็คือว่าเขาได้สังหารตัวเองนะ ด้วยความจิตตกนั่นเองค่ะ โอเค เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับดินแดน Lovely Roblox และพี่แตงกวา รวมไปถึง TangkwaPotter ด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดทุกคลิปของเรา Subscribe และกระดิ่งช่องเลยค่ะ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ใหม่ทุกคนด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย